นี้ก็กลับมาดูแลตัวเองเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็ เตรียมอันนี้เตรียมชาเรียบร้อยแล้วอ่ะชาออกไปนะคะชาเรียบร้อยแล้วใครสนใจชานะอย่าลืมพิมพ์ว่าสนใจชามานะคะเราจะได้มาดูแลฟิตหุ่นกันเนาะอันนี้ก็เป็นตัวลดบวมนะคะที่เก๋กินตลอดเลยตลอดทริปเลยเพราะว่าอาหารที่ภาคอีสานมันค่อนข้างแซ่บเนาะเราก็จะเตรียมเตรียมเตรียมไว้นะคะนี่นะคะเก๋ก็จะเตรียมนะตัวลดบวมตัวแคลเซียมนะคะตัวแคลเซียมเราก็เตรียมไว้นะคะเพราะว่าเป็นคุณแม่เนาะลูกสองแล้วอายุมากแล้วนะคะกระดูกเนี่ยถูกดึงไปตั้งแต่ที่เราคลอดลูกออกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกินแบบแคลเซียมป้องกันไว้ก่อนนะป้องป้องกันโรคกระดูกกระดูกพรุนนะคะไอก็เป็นตัวที่เรียกว่าตัวดักไขมันนะคะไขมันของทอดอันนี้ work มากๆเลยสำหรับใครที่แบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆมีปาร์ตี้สังสรรค์บ่อยๆนะคะอันนี้แนะนำเลยว่าต้องมีนะคะถ้าเกิดไม่มีนี่แย่แน่นอนอันนี้ช่วยเก๋ได้เยอะเลยนะคะเพราะมันดักแอลกอฮอล์ได้ด้วยนะคะถ้าเรามีการกินแอลกอฮอล์ไปเนี่ยมันก็จะช่วยแบบว่าดักเอาพวกของเสียพวกนั้นนะคะออกมาอ่า โอเคเก๋ก็จะเตรียมไว้เลยนะคะอันนี้ก็คือแบบตัวเก็บยาเม็ดเม็ดวิตามินของเก๋นะคะทุกอย่างเลยเก๋ก็จะเตรียมไว้เยอะๆเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมาเตรียมบ่อยอ่าอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะตัววิตามิน